วันนี้นะคะดีด้าซุบซิบพาคุณผู้ชมมาที่บรรยากาศเบื้องหลังกองถ่ายค่ะวันนี้จะมาแอบดูเตโชกับปลายดาวเขามาเจอกันได้ยังไงที่บ้านปลายดาวนะคะ ไปดูกันเลยว่ากองถ่ายเราอยู่ยังไง ฮัลโหล พี่เตโช
เก็บไฟแช็กด้วยเก็บไฟแช็กด้วย
พี่เตโช เนียนเนียน แอบเนียนหลับแอบเนียนหลับ
ไม่เอาไอ้นู่นก่อน
เอาใคร ทำอะไรอยู่คะพี่เติ้ล
ซักผ้ามั้ง
สัก <laughs> อุ้ยตายแล้วว่าฮัลโหลค่ะน้องปลายดาวเป็นยังไงบ้างคะเอาเหรอคะโอ้ผิดเหรอคะอุ้ยตายนี่พี่
อ๋อไม่ใช่ปลายดาวค่ะนี่ค่ะปลายดาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตากล้องใหม่เหรอคะ
ชยานะคะตายแล้ว ใช่
<laughs> พี่เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง เมื่อเช้าไปทำบุญมาเหรอคะร่วมงานกันมาจนจะจบละครแล้วเมาพี่เติ้ลให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ไม่มีต้นน่ารักค่ะ ก็น่ารักมาก
จริงอะ
จริงค่ะพี่เติ้ลน่ารักมากมากมาก
แล้วอยู่ในกองพี่เติ้ลเป็นยังไงขี้แกล้งขรึมๆนิ่งแบบเท่ๆเหมือน
พี่เติ้ลก็เป็นคนเท่ค่ะเป็นคนขรึมๆค่ะเป็นคนไม่เคยแกล้งใครเลยค่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
พูดเหมือนโดนกดดันเลย
จะมีนี่นัดกับพี่เติ้ลไว้ป่ะคะ
เปล่าค่ะไม่วันนี้พูดออกมาจากใจจริงเลยค่ะ รักมากพี่เติ้ล
รักมากอ่ะ
รักมากรักพี่เติ้ลมาก รอพี่เติ้ลมาขออยู่ อาจจะมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิงอะไรอย่างงี้ก็มาให้ทุกคนได้ชื่นใจนะคะก็ฝากด้วยค่ะ
เผาจริง โอ้โห พอรู้ว่ามีกล้องนี่ปันนี่ที่มาเชียร์ปันนี่ที่มาเชียร์
อันนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็อยู่เบื้องหลังของการถ่ายทำฉากนี้ฉากสำคัญค่ะเป็นฉากแรกที่เตโชเนี่ยค่ะมาส่งปลายดาวที่บ้านตอนนี้ผู้กำกับใจดีของเรากำลังซ้อมบทกันอยู่ <laughs> ตามนี้ได้ซุบซิบไปดูเลย
กัน
แล้วก็หัน
แล้วก็ลงจากรถ
ใช่ ใช่ แล้วก็มอง ต่อให้โลกสลาย
โอ๊
หายไปกับตา
ยช่วยด้วยช่วยด้ว
ต่อให้ดาวบนฟ้
มินเป็นไร
ย
า ลบเลือนจากไป ใจฉันให้เธอ
เอาไม่ต้องไปจากรถ เอาไม่ต้องไปจากรถ
มันเป็นของเธอ
ฉัน
ลุกขึ้นก่อนเถอะนะ มา
ไม่ต้อง ทางนู้นเหรอ
ทางนี้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเข้าเล่นแอคหน่อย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 
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
อะทึกกระทึกกระทึกกระทึกอะทึกกระทึกกระทึกกระทึกปั๊บมับมับมับปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ตายแล้วอยู่นี้
เจ
เห็นไหม
เห็น
เจ อีกที
มานี่ช่วยด้วย
ชกชก
ไหนต่อยก่อน
เยอะเยอะ
เอา
เฮ้ย
ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเจ้า
ดูรังแก
ดึกแล้วอ่ะ ดึกแล้ว
เหนื่อยพี่อะ
เอาละพร้อม
อะไรนะคะพี่เตโชเรียกหาเสียงหวานว้ายไม่ต้อง
ก็เหมือนเรื่องแรกครับ
หมายยังไงหมายถึงเรื่องแรกอะ
ก็ดีไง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 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนอกจากผลงานการแสดง
ใครอยากติดตาม
ผลงานแสดงที่ดีขึ้นนอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่าง
ขอไปเข้าหน้าเต้หน่อยค่ะ
อ้าวยังสวยเหมือนเดิมอ่ะยังสวยเหมือนเดิมนิสัยยังน่ารักเหมือนเดิม
สวยขึ้น
ฮะ
ทุกอย่างเหมือนเดิมครับถ้าเราจะติดตามชมเราในสองเรื่องนี้นะครับก็ดูจากเรื่องที่แล้วก็ได้
ว้ายไม่จริงเลยค่ะที่น้องมีนบอกว่าพี่เติ้ลไม่ชอบแกล้งจริงหรือเปล่าคะอยู่กองเป็นคนขรึมๆไม่ค่อยแกล้งใครแล้วก็เป็นคนแบบว่าสุภาพเรียบร้อยอะไรเงี้ยจริงป่ะคะ
จริงๆแล้วเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพูดน้อยแล้วก็ โลกส่วนตัวสูงมากจริงๆอันนี้ confirm
มากองไม่แกล้งใครเลย
ไม่จะอยู่กับตัวเองบางทีก็เล่นคอมบ้างอ่านบทบ้าง อะไรแบบนี้ ไม่เคยไม่ชอบ ไม่แกล้งใครไม่ก็จะเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดกับใครวันวันหนึ่งก็นั่งสวดมนต์บ้างอะไรบ้าง
โอเคค่ะแล้วพูดถึงซีนเมื่อกี้ก่อนดีกว่าเห็นอะไรมีเสียงหวานกระชากตบด้วยยังไงคะยังไงซีนเมื่อกี้ยังไง
เป็นซีนที่เหมือนกับว่า เราทำร้ายเขามาทั้งตลอดทั้งเรื่องแล้วสุดท้ายเนี่ยก็เป็นซีนที่นางเอกเอาคืนบ้าง ในฝัน มีชกซ้ำชกซ้ำมีเตะด้วยแล้วก็มีตบ
ไม่ใช่
มีเสียตัวด้วยป่ะคะ
มี
เสียตัวไหม
เสีย ก็อยากอยู่นะ
ตายแล้วนี่เอาชีวิตจริงมาเมาหรือเปล่าคะก็อยากอยู่ด้วย
ไม่มีการเสียตัวครับเรา เล่นละครอย่างเดียว
ไม่จริงๆแก้ข่าวนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้เป็นซีนในละครนะเดี๋ยวเขาติดตามชมนะ
ก็ต้องติดตามชม <laughs> ถ้ามีอะไรผิดพลาดอะไรก็มาเอาคืนที่พิธีกรนี่ครับ
เดี๋ยวเขาแบบเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาแบบรอดูแล้วแบบว่าไหนอะซีนต่อยไม่เห็นมีเลย
ก็เราร่วมงานกันมาเรื่องที่สองนะครับในเรื่องแรกเราก็ร่วมงานกันมา มีเขาเรียกอะไรอ่ะ
อ้อมไปนานมากตกลงมีอะไรในกอไผ่ไหมคะ
ไม่มี
อ่ะ
อะไรล่ะหน่อไม้สิ
ไอ้อะ
อะไรในกอไผ่
ยังไง
มินชอบกินหน่อไม้นะ
แน่
ก็ฝากละครด้วยครับกำลังใกล้จะจบแล้วตอนนี้ก็เนื้อหากำลังเข้มข้นเลยพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่ทีมงานทุกคนทุกท่านก็เหนื่อยกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อแฟนละครปางเสน่หาครับ
ใช่ค่ะมินก็ฝากละครเรื่องนี้นะคะมินกับพี่เติ้ลก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะแบบว่า happy ending แล้วนะคะแต่ว่าตอนจบเนี่ยอาจจะแปลกๆนิดนึงนะต้องฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่คู่มินนะคะก็จะมีคู่แบบว่าพี่เชียร์พี่การมาร่วมแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กอย่างที่คนติดตามแน่นอนค่ะก็ฝากด้วยค่ะปางเสน่หาเราสองคนนะ
ใช่ อือฮึ ใช่ นางเอกอาจจะสลับร่างไปอยู่กับหมาอีกที
โอ๊ย ตายแล้วพี่เติ้ลเป็นคนสุภาพมากค่ะมากอง
อะไรแบบนี้ สุภาพ อุ้ยตายแล้วลืมขอขอบคุณนะครับแฟนคลับก็ให้กำลังใจมาตั้งแต่เรื่องแรกยันเรื่องนี้ก็ยังหนาแน่นกันอยู่เหมือนเดิมก็ยังคอยให้กำลังใจครับทั้งผมและมินด้วยก็ไปต่างจังหวัดก็จะมีวาดรูปมาให้นะครับขับก็จะมี่ขับเติ้ลมินด้วยอะไรแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับก็ขอบคุณแฟนเพจของดีด้าด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนจริงๆแล้วไม่ใช่สองคนหรอกเป็นพี่กันพี่เชียร์
อย่างที่มินบอก อ่าใช
ไปไหนมาไหนก็จะมีคนถามเยอะนะครับว่าพี่กันกับพี่เชียร์เป็นยังไงน้องมินน่ารักเนาะ
อืม
ก็คิดแล้วเราล่ะ อ๋อเขาถามเราอยู่เขาก็เลยไม่ได้โฟกัสที่เราอะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นก็ดีใจครับก็ดีใจแทนน้องๆด้วยแล้วก็เพื่อนๆด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ จริงๆไม่นะจริงๆต้องบอกว่าเวลามินไปเนี่ยเขาถามถึงพี่เติ้ลนะคะ เออเขาถามว่าเมื่อไหร่พี่เติ้ลจะแบบว่า
มุกอย่าคิดมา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 ก
โอเค
พี่เติ้ลตัดมุกอ่
ไม่มี
ห
ะ
ค่ะ
นึ่งก็คือเนี่ยดีด้าซุบซิบเกิดขึ้นเพราะว่าปางเสน่หานะคะอยากให้พระเอกนางเอกคู่ขวัญของเราเนี่ยลองคิดท่าดีด้าซุบซิบหนึ่งหนึ่งท่า
ดีด้าซุบซิบ
ดีด้าซุบซิบเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายดีด้าซุบซิบ